อ่านะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกับบิ๊กแล้วเนาะนะครับกับเกมอ่า Vanguard Zero นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเจ้าการ์ดใหม่แคน Oracle ทิงแทงกันนะครับก็ อ่าอย่างแรกนะครับ skill ของโคโค่ก่อนนะครับซึ่ง skill ของโคโค่เนี่ยนะครับคือมันมีการปรับนะครับอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็น skill ที่สองนะครับก็คือยังไงก็คืออ่า skill ของโคโค่ทำงานนะครับเมื่อโคโค่นะครับลงสู่สนามนะครับและเช็คการ์ดนะครับใบบนสุดของ deck ของเรานะครับอ่าแล้วเจอนะครับเจ้า Battle Sister Chocola นะครับก็จะเอาขึ้นมือได้นะครับอันนี้โคโค่ปรับใหม่นะท่านผู้ชมนะครับถ้าสมมุติไม่เจอนะครับก็ skill ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือไว้ตรงอ่ากองการ์ดนะครับหรือว่าบนสุดของ deck ก็ได้นะครับโอเคนะนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า skill ของอ่า Battle Sister Coco นะครับ นะครับก็อ่า deck นี้นะครับผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับอ่าใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับก็ไปกินก่อนได้นะครับเพราะว่าอ่า deck เนี้ยนะครับมีแต่ชื่อพวกแบบ อ่า ขนมหวานนะครับอ่าฮะอย่างเช่นนะครับเกรดสามใบใหม่นะครับชื่ออ่าทัฟเฟิลไอไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมเกรดสามใบใบใหม่ชื่อเทมเฟสนะครับกับ เทมเฟสใช่ไหมนะครับแต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยอ่ะคือมันจะเป็น อ่าเหมือนกับ พาเฟสอ่ะท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันเป็น ขนมแบบยังไงอะเนาะนะครับเออผมจะพยายามนะไม่ให้คนตัดต่อเขาขึ้นรูปภาพไอ อาหารให้ดูนะนะครับเออคือผมกลัวท่านผู้ชมหิวนะครับ <laughs> แค่นั้นแหละเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ อ่าตีมาครับมิซากินะครับก็เดี๋ยววันที่ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าทำคลิปไอ้นี่ให้เนาะนะครับทำคลิปอ่าอัปเดตข่าวสารนะครับแล้วก็อ่าบอก skill นะครับของการ์ดนะครับที่เป็นการ์ด rare อ่าการ์ด rare นะครับการ์ด อาร์ เนาะนะครับอือฮึส่วนการ์ดใบอื่นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาดูแปลในกลุ่มเอานะนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับกลุ่มเนาะนะครับผม นะครับก็กลุ่มนี้นะครับคำเตือนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมตอบคำถามก่อนนะนะครับแล้วก็ถึงจะเข้ากลุ่มได้นะครับเพราะว่าแอดมินนะครับกลุ่มนี้คือดุมากนะครับ
罪深き者どもよ、この弾丸を主の慈悲とともに知りなさい。ライドバトルシスターフロマージュ、行け。
โลโมทิสนะครับอ่ะนะครับก็อ่าให้ท่านผู้ชมไปตอบเข้าเข้าไปตอบคำถามเขาก่อนนะครับถ้าสมมติไม่ตอบไม่ตอบคำถามเขาเนี่ยนะครับคือเขาจะไม่ไม่ไม่ให้เข้ากลุ่มนะครับโอเคนะนะครับ <laughs> จริงๆนะครับ อ่านะครับแล้วก็อ่า skill ของเจ้าการ์ดเกรดสามเนี่ยคือมันเปลี่ยนด้วยนะนะครับอันนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทางแอดมินนะครับคือเขาแปลหรือยังนะครับถ้ายังไม่แปล ก็ตามนั้นแหละนะครับ ถ้าสมมติเขาแปลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอ่าความสามารถพิเศษของการ์ดอันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอ่าไปใส่ให้ในคลิปก่อนละกันเนาะนะครับ ถ้าเขาแปลมาแล้วนะนะครับ
ドロートリガー。
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวโจมตีไปก่อนนะครับ ก็อ่าพูดถึงเรื่องการ์ดใบใหม่ก่อนนะครับ เรื่องการ์ดใบใหม่นะครับอ่ามันจะชื่อว่าแท็บอ่า Battle Sister นะครับ Tempest นะครับนะฮะคือการ์ดใบนี้นะครับคืออ่าเจ๊คนนี้คือเขาใช้ตอนไหนอะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าใช้ตอนภาคสองนะท่านผู้ชมใช่ไหมนะฮะก็อ่าเดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ไปที่เกรดสามใบตัดไปเลยเนาะนะครับ
スタンドドロー。ライド。
อ่านะครับท่านผู้ชมครับ ก็กลับมาครั้งหนึ่งนะครับอ่ะดู skill ก่อนนะครับ skill นะครับอ่าของ Battle Sister นะครับ Battle Sister Tempest นะครับ skill ทำงานนะครับทำการ counter blast สองใบนะครับ ก็ draw การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ skill ของตัวข้างล่างครับอ่าแล้วก็เลือกการ์ดเนาะอันนี้ก็เป็น skill ของน้องนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ call ลงมาอ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็อ่าจะ call Silent Tom ลงมาไม่ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้า call มาคือพลังมันจะอ่าไม่ถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ call ตัวนี้ลงมา โอเคครับ ก็กด battle มาเอาตัวนี้ตีตัวนี้ไปก่อนนะครับอ่าตีไปครับ <laughs> พอดีว่าไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะอ่า skill ของ Battle Sister นะครับอ่า Tempest ทำงานอ่าทำงานนะครับ เมื่อทำการโจมตีใส่ vanguard นะครับ skill Limit Break ทำงานนะครับอ่าเมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการโจมตีใส่ vanguard นะครับอ่าถ้าการ์ดบนมือของเรานะครับมีสองใบหรือว่ามากกว่านะครับ unit ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับแล้วก็ได้รับ skill เพิ่มเติมนะครับจนจบการต่อสู้นะครับก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับโจมตีเข้าคิดใส่ vanguard นะครับก็สามารถจั่วการ์ดนะครับได้หนึ่งใบนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะ heal trigger ฮะยิ้มยิ้มนะครับ ก็อ่าผมบอกเรื่องเดือนหน้าไปแล้วใช่ไหมพวก skill เนาะนะครับอ่าไอไอพวกการ์ดใหม่นะครับ ก็คือจะมีไอพวกอ่า Link Joker อะไรพวกนี้เนาะนะครับ ก็เดือนหน้านะครับ ใครที่อ่าดองแพ็กการ์ดไว้เยอะๆนะครับ ก็เอามาเปิดกันได้แล้วนะนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นอ่าถ้าให้ผมคาดเดานะ เดือนหน้านะครับ ก็จะเป็นอ่า meta ของ Link Joker แหละนะครับ โอ้โห ดูดูการ์ดมันมาดิท่านผู้ชม การ์ดโหดทั้งนั้นอ่ะเออสำหรับ Link Joker นะนะครับ แล้วก็มีของ Aqua Force ด้วยเนาะนะครับ อือฮึ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเดือนหน้าเนาะ หรือว่าเรียกเรียกเป็นปีหน้าดีอะท่านผู้ชม <laughs> นะครับ อ่า second check
セカンドチェック。
ขอตัดไปที่อาจบเกมเลยก็แล้วกันเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า ซึ่งอ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ skill ของเจ้า Battle Caesar ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือมันสามารถใช้ได้ทุกครั้งนะครับ ทุก turn นะครับ จนกว่าเราจะแพ้เนาะนะครับสำหรับอ่า skill ของเจ้า Battle Caesar อ่า Tempest นะครับ อ่า draw การ์ดฮะ ก็จบ turn แล้วเนาะนะครับ อ่ายังยังอย่าอย่า ride นะ <laughs> นะครับ อ่ะ call Silent Tom ลงมาฮะ แล้วก็ call ตัวนี้ลงมานะครับ อ่า อ่า skill ของนะครับ อ่า counter blast สองใบนะครับ ตัวการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ กด battle นะฮะ อ่า ให้ตัวนี้โจมตีไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ vanguard นะครับ ตีไปนะครับ เพื่อเอา Silent Tom นะครับปิดเกมนะครับ อ่าท่านผู้ชมครับเอ่อวันนี้ผมมารีวิวอ่าเจ้า Silent Tom นะครับอ๋อไม่ใช่เนาะนะครับ ก็ main หลักนะครับของอ่าการ์ด อ่า main หลักของ Oracle Think Tank ก็คือ Silent Tom นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสมมติไม่มี Silent Tom ก็คือมันจะอ่าปิดเกมฝั่งตรงข้ามยากนิดนึงเนาะนะครับ <laughs> นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับนะฮะสำหรับการรีวิวการ์ดใหม่นะครับของ clan Oracle Think Tank นะนะครับ ก็สำหรับอ่าเรามามาพูดข้อดีข้อเสียของอ่าการ์ดใหม่ก่อนนะครับสำหรับอ่าข้อดีนะครับของการ์ดใหม่ก็คือมันสามารถจั่วการ์ดได้ตลอดเวลานะครับ ก็คืออ่าทั้ง skill Limit Break นะครับ แล้วก็ชั้นอ่าทั้ง skill Counter Blast สองใบนะครับโอเคนะ แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือไม่มีติคีนะครับ ไม่มีอ่าไอพวกแบบ อะไรพวกนั้นเลยนะครับ คือมันจะทำให้เราแพ้แพ้ได้ง่ายนะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใน deck ของเรานะครับ ต้องมี Silent Tom ด้วยนะครับสำหรับ Oracle Think Tank นะ ถ้าสมมติไม่มีก็ อ่าปิดเกมฝั่งตรงข้ามยากนิดนึงนะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับคือไม่ได้รับความนิยม สักเท่าไหร่นะนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็คืออ่าคนอื่นเขาจะไปเล่นพวก คาเงโร่กันหมดแล้วนะครับโอเคนะนะครับก็ใครที่อ่าเล่น Oracle ทิงแทงอยู่นะครับก็จงเดินหน้าต่อไปนะครับโอเคนะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการรีวิวการ์ดใหม่นะครับของเกม Vanguard Zero ได้นะครับแล้วก็การอัปเดตอ่าข่าวสารได้นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะบ๊ายบายครับ see you again ครับผม